เพราะฉะนั้นพวกเราจงต้องระมัดระวัง คำพูดระวังวาจาของเรา เณรภาคฤดูร้อนนี่แหละ จนมาจนทุกวันนี้57 ปีแล้ว อายุ57บวชมา40 กว่าปีแล้ว เป็นเณร6 ปีเป็นพระ50เข้าปีที่56ไป36 ปีนี้ นั้นกิจกรรมมีเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยทำให้คนเข้าวัด แทนคุณยังไหว้พระอยู่ไหม นะแทนคุณยังไหว้พระอยู่ไหม ไหว้ไหม พนมมือไหว้ไหม ไหว้แม่ก่อนนอนไหม อ๋อ ยังไหว้พ่อแม่ก่อนนอนนะ วันนี้หลวงพ่อวัดเขาวัดกระทิงทองท่านมารับพระป่า ท่านเป็นหมอสมุนไพรรักษาโรค โดยเฉพาะโรคหูโรคตา ใครเป็นโรคต้อโรคอะไรก็ไปรักษาได้ท่านมียาหยอด นะไม่คิดตังค์แล้วแต่จะทำบุญ คนก็ ทำบุญเยอะมากเลย นะ จาก รักษา7 วันก็เหลือ3 วัน นะเพราะคนทำบุญเยอะมาก บางคนหยอด ก็ให้20 บาทบางคนก็ไม่ให้เลยแต่หลวงพ่อค่ายาแพง ก็เลยว่าต้องช่วยท่านหน่อย ท่านช่วยชาวบ้าน ค่าคนงานที่มาช่วยหยอดตาก็วันละ350ก็หลายคน ก็เห็นว่าโอ้ท่านทำประโยชน์แก่ชาวบ้าน ก็เลยว่า เราเห็นแล้วก็ช่วยกัน นะได้น้อยได้มากก็ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้เณรที่ปัจจัยให้เณรเณรก็ไปใส่พระป่าเณรไม่ได้เอาไปนะ นั้นพระก็เกื้อหนุนกันพระก็ต้องช่วยพระกัน ไม่ต้องมองส่วนดีส่วนไม่ดี เราอย่าไปมองส่วนไม่ดี มีคนหนึ่งเนี่ย เอากระดาษสีขาวมา แล้วจุดจุดจุดสีดำตรงกลางกระดาษจุดหนึ่ง แล้วก็ครูก็ถามนักเรียนว่าเธอเห็นอะไรในกระดาษแผ่นนี้ เธอเห็นอะไรบ้าง นักเรียนตอบว่าเห็นจุดดำอยู่จุดหนึ่ง และเห็นอะไรอีกเขาบอกไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่จุดดำจุดหนึ่ง ครูก็เฉลยว่า เธอไม่เห็นสีขาวเหรอ เธอไม่เห็นสีขาวที่มันมีมากกว่าสีดำเหรอ ทำไมเธอเห็นแต่จุดดำจุดเดียว และสีขาวทั้งผืนน่ะ พวกเธอไม่เห็น หรือเห็นก็ไม่สนใจ ไม่ได้เป็นของสำคัญ นั้นพวกเรานะทำดีขนาดไหนก็ตามเถอะ เราพลาดแค่จุดเดียวนะ คนเขาก็จะรังเกียจเขาก็จะเอาที่เราพลาดนั่นแหละมาพูด เอาที่เราผิดพลาดที่เราล้มเหลวหรือว่าเราทำไม่ดีนะ มาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะเพราะฉะนั้นพวกเราจงต้องระมัดระวัง คำพูดระวังวาจาของเรา เราก็เคยผิดพลาด เราก็เคย มีโอกาส ทำบาป ผิดศีลผิดธรรม เคยฆ่าสัตว์เคย บางทียังเคยขโมยเงินแม่เลยเงินคนอื่นไม่ขโมยขโมยเงินแม่ก็ได้ขโมยเงินพ่อ นะ แทนคุณเคยไหม ไม่เคยโอ้ยังสู้อาจารย์ไม่ได้อาจารย์เคยขโมยเงินแม่อยู่ นะ เนี่ย นั้นเราทุกคนก็เคยผิดศีลเคยทำบาปมา แล้วเราจะไปมองเหรอไอ้นี่มันขี้ขโมยโอ้มันขโมยมาตั้ง50 ปีแล้ว นะตอนนี้มันเลิกแล้วนะทำไมเราไม่ดูส่วนที่มันขาวสะอาด ทำไมไปดูจุดดำจุดเดียวล่ะ นะ ทำไมไปดูจุดดำจุดเดียว
กินเยอะมาก กินไก่ทั้งรุ่น
นั้นพวกเรานะให้มองกันในแง่ดี
กินกลางวันด้วย
มองในแง่ดีกัน อย่ามองสิ่งที่ไม่ดี ท่านพุทธทาสท่านเขียนกรเอาไว้ว่าจะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนค้นหาหนวดเต่าตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคย มองแต่ดีมีคุณจริง นะ ฝึกให้เคยมองแต่ความดี นี่ก็เป็นปีที่4แล้วที่ทำพระป่าประจำเดือนนะ อาตมาก็ทำมาทุกเดือนไม่เคยขาดเลย นะในเวลา4 ปีที่ผ่านมา เริ่มต้นจากหลวงพ่อเฉลิม เป็นองค์ปฐม นะ คนมาไม่ถึง20 คน นะ พอหลวงพ่อเฉลิมเป็นต้น แล้วก็เลยมาเรื่อยๆเดี๋ยวดู หลวงพ่อหลายองค์นะ เสียชีวิตไปแล้วก็2 องค์พ่อเฉลิมกับหลวงปู่บุดดา มรณภาพไปแล้ว นั้นพวกเรานะ มีโอกาสมัน เดือนละครั้งหนึ่งไม่ติดธุระอะไรก็มาร่วมบุญกัน นะทำสังฆทานทำพระป่า อุทิศให้บรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรเรา พรุ่งนี้อาตมาก็จะ ไปหล่อพระหลวงพ่อตัน ท่านจะหล่อพระไว้ที่ พระธาตุพนม108 องค์ หล่อพระมหาประชาบดีด้วยหล่อพระมหากัสสปะ หล่อพระอานนท์ หล่อพระอัญญาโกฏัญญะ เอาไว้ที่วัดท่านด้วย นั้นพวกเราก็ถือว่า ทุกคนมาร่วมบุญกัน นะบุญนี้ไม่ไปไหน บุญก็จะเป็นที่พึ่งแก่เรา นึกดูถ้าเราโดนตึกถล่มแล้วเราอยู่ใต้ซากนั้นนะใครจะเป็นที่พึ่งแก่เรา ถ้าไม่ใช่บุญ นะ บุญเท่านั้นแหละจะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ในยามเกิดเพศภัยพิบัติขึ้นมา คนมีบุญนั่นแหละจะเป็นผู้ที่มั่นคง คนที่มีสติมีปัญญามีสมาธิ จะไม่หวั่นไหวต่อความตาย ต่อมรณะภัย ท่านเจ้าคุณนอ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองพระวัดเทพศิรินทร์หนีออกไปหลบภัย เพราะมันใกล้ ตรงจุดยุทธศาสตร์คือใกล้ สถานีรถไฟ หัวลำโพง นะ เขาเลย พันธมิตรก็ทิ้งระเบิด คนอื่นหนีหมดท่านเจ้าคุณนอไม่หนี ระเบิดลงข้างกุฏิท่านกุฏิท่านพังไปแถบหนึ่ง ฝุ่นนี่คลุ้งเต็มตัวท่านเลยนะ น้องชายพอเครื่องบินไปแล้ววิ่งมาดูเห็นพี่ชายนั่งอยู่ เนื้อตัวเต็มไปด้วยฝุ่น พอระเบิดมันใกล้มาก ท่านก็ไม่หนี ท่านบอกว่าถ้าตายก็ตายไป นะ พอตกเย็นท่านก็ไปทำวัดที่โบสถ์สององค์กับหลวงปู่มหาอำพันธ์ทั้งวัดมีสององค์ที่ไม่หนี นะ ไม่กลัวพวกเราก็อย่าตื่นตระหนกกันจนเกินไป นะแต่อย่าประมาทก็รู้จักสร้างกุศลทำความดีไว้ ต่อไปภัยพิบัติทั้งภัยธรรมชาติภัยสงคราม ภัยก่อการร้ายคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ก็จะแบ่งแยกกันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทุบตีฆ่าเข็นฆ่ากัน ก็ต้องให้ระมัดระวัง ก็อยากให้พวกเรานะ อย่าตำหนิกันอย่าว่ากัน เปลี่ยนจากการด่าว่ามาเป็นตักเตือนกัน เพราะอารมณ์ชั่ววูบอาจจะทำให้ชีวิตมอดดับไป นะเหมือนที่ข่าวที่ตลาดเราเนี่ยทะเลาะกัน ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องก็เอาปืนมายิงกันคนไม่รู้เรื่องก็โดนที่ศีรษะ เป็นตายเท่ากันผ่ากะโหลกแล้ว เนี่ยเพราะว่า ความ โกรธ เป็นฟืนเป็นไฟเผาตัวเองด้วยเผาผู้อื่นด้วย ทำให้โลกนี้ร้อน นั้นเรามาทำให้โลกนี้เย็นกันนะ โดยการแผ่เมตตาให้อภัยกันพูดแต่สิ่งดีให้พลังบวกกัน นะให้พลังบวกกัน เดี๋ยวต่อไปตั้งใจรับพรนะ